สวัสดีครับทุกคนสวัสดี ยามค่ำคืนครับเวลา 19:30 น.โดยประมาณ มาชมบรรยากาศการจราจรถนนมิตรภาพกม.0 สระบุรีหน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ วันนี้การจราจรค่อนข้าง เยอะแล้วนะครับตอนนี้ ทั้งฝั่งขาขึ้นและฝั่งขาล่องนะครับตอนนี้ รถยนต์สัญจรไปมา ใช้ความเร็ว พอสมควรนะครับตามที่ ยืนชมนะครับ ก็จะพาแพนกล้องไปด้านหลังนะครับเพื่อให้ดูบรรยากาศมุ่งหน้าไปทางโคราชนะครับ นี่เป็นป้าย นะครับ ขนาดใหญ่นะครับเป็นห้างดังห้างหนึ่ง ในสระบุรีนะครับ ตอนนี้ก็เป็น สองช่องซ้ายก็คือเข้าเมืองสระบุรีนะครับ ช่องกลางรถที่วิ่ง ที่เห็นไฟนี้คือมุ่งหน้าไปทาง ภาคอีสานนะครับโคราชแล้วก็ชัยภูมิ ภาคอีสานเหนืออีสานใต้ไปได้หมดส่วนขวามือรถวิ่งสวนมา ก็จะเป็นการจราจรของ ฝั่งขาขึ้นนะครับไปทาง นะครับกรุงเทพมหานครนะทั้งฝั่งขาขึ้นฝั่งขาล่องนะครับ การจราจรตอนนี้ค่อนข้าง หนาแน่นนะครับแต่ไม่ถึงขั้นติดนะครับ รถยนต์ก็ยังคงใช้ความไวได้ตามปกติอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนนใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับเดินทาง ด้วยความปลอดภัยนะครับ มีน้ำใจในการขับขี่ยานพาหนะทุกชนิดนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับเอาบรรยากาศการจราจร นะครับถนนมิตรภาพกม.0 หน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศร นะครับห่วงเวลาประมาณ 19:30 น.โดยประมาณนะครับ เก็บภาพบรรยากาศการจราจรมาฝากผู้ชมนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆ FC นะครับ วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับทุกคน ป้ายด้านหน้าคือป้ายโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ สีขาวๆอยู่ด้านหน้าผมก็คือกม.0 นะครับ ส่วนรถที่วิ่งมาก็คือ มาจากทางกรุงเทพมหานครนะครับเลี้ยวขวาตรงสะพาน นะครับมิตรภาพ โรงพยาบาลมิตรภาพนะครับ ลงสะพานลอยลงมาพอดีนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ไว้ยามค่ำคืนของวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอความโชคดีจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีครับ